อยากจะเชิญชวนทุกคนมาอุดหนุนตามหน่วยงานต่างๆเพื่อรับของรางวัลกลับไปนะคะและส่วนที่จะมาซื้อของถูกนะคะคุณภาพดีราคาถูกวันนี้เข้าใจว่าน่าจะมียิ่งกว่าลดแลกแจกแถมนาทีทองนะคะคือเป็นการส่งท้ายอำลางานวันกาชาด100
อืม
ปีในปีนี้ที่เชื่อว่า ทุกๆหน่วยงานเนี่ยค่ะอยากจะมอบความสุขส่งท้ายปีส่งท้ายงานให้กับประชาชนที่มาเที่ยวงานในครั้งนี้นะคะ เป็นวันที่ 11 ของการจัดงานนะคะแต่ ถ้า มาแล้วนะคะรู้สึกว่ายังไม่จุใจยังไม่อิ่มใจนะคะไปเที่ยวงานต่อที่งานกาชาด .com ได้อีกนะคะเพราะว่าในงานกาชาดออนไลน์เนี่ยจะไปปิดวันที่ 31 ธันวาคม
อ๋อได้เที่ยวยาวเลยนะคะแต่ว่าทางออนไลน์นะคะ
สำหรับออนไลน์ค่ะเพราะว่าต้องบอกว่ามีกิจกรรมที่แตกต่างจากที่สวนลุมอีกเยอะแยะมากมายแล้วก็ถ้าไม่ได้เข้าไปเนี่ยค่ะจะมาไม่ถึงแน่ๆนะคะเพราะว่ายังมีการแข่งขันว่าวมาราธอนอยู่นะคะเข้าไปสมัครแล้วก็เล่นว่าวมาราธอนไปได้จนถึง
สำหรับออนไลน์เท่านั้น
31 ธันวาคมนะ
อื ม
มีในเรื่องของการเล่นเกมนะคะชิงรางวัลนะคะแล้วก็มีในเรื่องของบ้านผีสิงนะคะที่ใครยังไม่ได้เข้าก็ยังเข้าได้อยู่นะคะแล้วก็จะมีรถรางสายมูขอพรพระนะคะซึ่งไปถ่ายจากสถานที่จริง9สถานที่นะคะไม่ต้องไปเองนะคะมีขอพรในแพลตฟอร์มงานกาชาดออนไลน์ก็มีไปจนถึงวันที่31ธันวาคมและที่สำคัญค่ะการบริจาคเงินผ่านระบบออนไลน์ณสิ้นปีนะคะที่
<chuckles>
ผู้บริจาคนะคะที่ประสงค์จะยื่นภาษีเงินได้บุคคลธรรมดานะคะเพราะนั้นลดหย่อนภาษี2เท่าในระบบได้เลยนะคะส่งตรงถึงสรรพากรได้และที่สำคัญค่ะ28ธันวาคมนะคะลุ้นรางวัลอีกครั้งหนึ่งด้วยนะคะจากแพลตฟอร์มงานกาชาดออนไลน์เพราะฉะนั้นเนี่ยลุ้นวันนี้ในวันส่งท้ายที่สวนลุมพินีนะคะไปส่งท้ายที่แพลตฟอร์มด้วยนะคะวันที่31ธันวาคมแต่เราจะจับรางวัลก่อนเท่านั้นเองก็คือจับรางวัลทีหนึ่งก็คือ28ธันวาคมค่ะ
ค่ะทีนี้ในส่วนของ วันงานกาชาดที่เราได้ยินชื่อปีนี้ดูเหมือนว่าจะเป็นความพิเศษ งานกาชาด100ปี เป็นยังไงอยากให้ขยายความตรงนี้ให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
งานกาชาดนะคะเป็นงานต้องบอกว่า จัดขึ้นเพื่อเผยแพร่ภารกิจของสภากาชาดไทยและหารายได้เพื่อมาใช้ในการดำเนินภารกิจของสภากาชาดไทยโดยเริ่มต้นจัดอย่างเป็นทางการแล้วกันนะคะเรียกว่าอย่างเป็นทางการเลยก็คือปี 2466 นะคะแต่ว่าเริ่มต้นที่ท้องสนามหลวงนะคะวิธีการก็คือเป็นการจัดกระบวนรถแห่นะคะไปตามท้องถนนเส้นทางไปบริเวณท้องสนามหลวงนะคะก็จะมีหน่วยงานนะคะเข้าร่วมแห่กระบวนรถนะคะเผยแพร่ภารกิจของสภากาชาดไทยแล้วก็หน่วยงานต่างๆแต่ว่าในครั้งนั้นจะมุ่งเน้นในเรื่องของภารกิจของสภากาชาดไทยที่ดูแลในเรื่องของการบรรเทาทุกข์นะคะแล้วก็ในเรื่องของสุขภาพอนามัยนะคะซึ่งการแห่กระบวนรถเนี่ยค่ะไปตามท้องถนนเนี่ยก็มีการหาทุนนะคะด้วยการเชิญชวนให้มาเป็นสมาชิกของสภากาชาดไทยในสมัยนั้นเนี่ยค่ะคนละ1 บาทต่อปี นะคะนี่คือกิจกรรมแรกเลยของปี
ค่ะ อืม
2466 เริ่มงานกาชาดเป็นครั้งแรกนะคะแล้วก็เป็นงานมหรสพที่เกิดขึ้นนะคะและต่อมาก็ย้ายสถานที่ไปนะคะจากท้องสนามหลวงก็ย้ายไปจัดที่วังสราญรมย์นะคะแล้วก็ไปจัดที่สถานเสาวภามาจนถึงสวนอัมพรแล้วก็มาที่สวนลุมพินีแล้วสถานการณ์โควิดจัดไม่ได้ก็ไปเกิดที่แพลตฟอร์มออนไลน์เพราะฉะนั้นเนี่ยเส้นทางที่เกิดขึ้นของการจัดงานกาชาดเนี่ยเป็นมหรสพคู่คนไทยยาวนานมาเนี่ยปีนี้จึงมาครบ100
ค่ะ
ปีนะคะก็นำเสนอในเรื่องของงานย้อนวันวานเส้นทางของการจัดงานกาชาดตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันให้เห็น
อืม ค่ะ
เส้นทางของกิจกรรมต่างๆกว่าจะมีกิจกรรมเหล่านี้เกิดขึ้นมาในงานกาชาดนะคะจึงเป็นที่มาของการรำลึก ย้อนวันวานงานกาชาด100 ปีเป็นแนวคิดของการจัดงานปีนี้ก็คือรื่นรมย์สุขฤดีณที่แห่งการให้งานวันกาชาด100 ปีพุทธศักราช 2566 เพราะฉะนั้น ใน100 ปีที่ผ่านมาก็จะมีแลนด์มาร์คสวยๆนะคะให้คนได้ถ่ายรูปนะคะต้องบอกว่าใครถ้ามาถึงงาน กาชาดปีนี้แล้วไม่ได้ไปถ่ายรูปอะค่ะอาจจะไม่ได้ เก็บบรรยากาศความทรงจำเพราะว่าเชิญย้อนวันวานนุ่งโจงห่มไทยแต่งกายแบบไทยๆไปถ่ายภาพสวยๆนะคะมีช่างภาพจิตอาสาถ่ายภาพสวยมากค่ะเพราะว่าเก็บบรรยากาศด้วยตัวเองอาจจะไม่สวยเท่ามีช่างภาพที่มาเป็นจิตอาสานะคะมืออาชีพมาถ่ายให้กับทุกท่านที่มาเที่ยวชมงานโดยไม่ได้คิดค่าใช้จ่ายด้วยอันนี้ก็จะเป็นไฮไลท์ของการส่งท้ายของปีนี้ที่อยากจะเชิญชวนให้ทุกคนมาเก็บบรรยากาศ ภาพสวยๆไฟสวยๆแล้วก็กิจกรรม บันเทิง รื่นเริงมหรสพการกุศลที่มีอยู่ในวันนี้อีกครั้งหนึ่งค่ะ